ลองค่อยๆ หลับตาลง แล้วนึกภาพตามกันไปช้าๆนะ จินตนาการว่าเรากำลังย่องเข้าไปหลังม่านกำมะหยี่สีแดงผืนหนา ที่มันเก่าแล้วก็มีกลิ่นอับนิดๆ เราจะไปสำรวจตำนานที่ซ่อนอยู่ในโรงหนังปริศนาแห่งหนึ่ง ที่ที่เสียงกระซิบจากวันวานมันยังคงดังก้องอยู่ในความมืดมิด เอ ไม่ใช่โรงหนังแบบที่เราคุ้นเคยกันในห้างนะ ที่มันจะสว่างสว่างแล้วก็ใหม่เอี่ยม แต่หมายถึงโรงหนังแบบ stand alone ที่ตั้งอยู่เดี่ยวๆ ในมุมเมืองเก่าๆ ลองนึกถึงความรู้สึกแรก ตอนที่เท้าเราก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไป มันเป็นความรู้สึกแบบไหนกันนะ ใช่เลย มันคือกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะ เป็นกลิ่นที่พอได้กลิ่นปุ๊บ ภาพเก่าๆ มันย้อนกลับมาในหัวทันทีอ่ะ มันคือกลิ่นของความทรงจำ กลิ่นของอารมณ์ผู้คนนับไม่ถ้วน ที่มันสะสมหมักหมมกันมาเป็นสิบสิบปี แล้วก็ในช่วงเวลาก่อนที่หนังจะเริ่มฉายนั่นแหละ ในความเงียบแล้วก็ความมืดที่มันรู้สึกว่ามันมืดกว่าปกติ มันจะมีความรู้สึกวังเวงแปลกๆที่อธิบายไม่ถูกเลย เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเราอยู่ รอเราอยู่ในเงามืดนั่นแหละ ไอ้ความรู้สึกแปลกๆ พวกนั้นแหละ มันพาเรามาสู่แนวคิดแรกเลย ก็คือ โรงหนังเก่าๆ เนี่ยนะ มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นแค่ที่ฉายหนังเฉยๆ แต่จริงๆ แล้วมันคือวิหาร หรือถ้าจะให้เห็นภาพนะ มันคือภาชนะขนาดใหญ่ยักษ์ที่คอยกักเก็บอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนเอาไว้ คือต้องนึกภาพตามแบบนี้นะว่า ก่อนที่จะมีห้างสรรพสินค้าเนี่ย โรงหนังนี่แหละคือศูนย์กลางของเมืองเลยนะ เป็นสถานที่ที่แบบโอ่อ่าหรูหรา เหมือนเป็นพระราชวังแห่งความฝัน ที่ที่ทุกคนจะมารวมตัวกัน เพื่อหนีจากโลกความจริง ไปอยู่ในโลกของหนัง ทีเนี้ยไอ้ที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือตัวสถาปัตยกรรมของมันนี่แหละที่เป็นตัวการสำคัญเลยนะ พื้นที่ปิดทึบขนาดใหญ่ที่ไม่มีหน้าต่าง แล้วก็มืดอยู่ตลอดเวลา มันเป็นสภาวะที่สมบูรณ์แบบสุดๆ เลยในการกักเก็บพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ ความกลัว ความตื่นเต้น อารมณ์ทุกอย่างของผู้คนเป็นล้านๆคน มันถูกซึมซับแล้วก็ผนึกเอาไว้ในกำแพง ในเบาะกำมะหยี่เก่าๆพวกนั้น แต่ว่านะ อารมณ์ที่มันตกค้างเนี่ย ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ซ่อนอยู่ในนั้น มันยังมีความลับอีกเยอะเลย ที่ถูกเก็บเอาไว้เบื้องหลังจอหนังสีขาวๆนั้น เราจะไปดูกันต่อ เรื่องนี้เป็นอะไรที่คนดูหนังทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยไม่มีทางได้เห็นเลย แล้วก็อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่จริง คือในทางไสยศาสตร์เนี่ยนะเขาเชื่อกันว่าจอหนังมันก็เหมือนกับประตูมิติเลย เป็นจุดเชื่อมที่ภาพลวงตาในหนังมันถูกฉายออกมา คนสมัยก่อนเลยต้องทำพิธีลงยันต์เพื่อสะกดเอาไว้ด้านหลังจอ เพื่อกักขังให้สิ่งที่อยู่ในหนังอะอยู่แค่ในหนังเท่านั้น ไม่ให้มันเล็ดลอดข้ามฝั่งออกมาหาเราได้ เอาล่ะ นอกจากเรื่องลี้ลับแล้วเนี่ยนะ มันยังมีอันตรายอีกอย่างที่จับต้องได้ซ่อนอยู่ในโรงหนังเก่าด้วย เราจะมาดูความลับทางวิทยาศาสตร์กันบ้าง ที่มันจะตอบคำถามว่าทำไมโรงหนังเก่าถึงมีตำนานเรื่องไฟไหม้บ่อยนักคำตอบมันซ่อนอยู่ในฟิล์มหนังสมัยก่อนนี่เอง ประเด็นหลักๆของมันเลยก็คือ พอฟิล์มไนเตรตมันติดไฟปุ๊บนะ มันจะสร้างออกซิเจนของมันขึ้นมาเองเลย นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่ายิ่งเอาน้ำไปราดดับเนี่ย ไฟมันก็จะยิ่งลุกโชนขึ้นมาอีก โศกนาฏกรรมไฟไหม้โรงหนังในอดีตมันเลยรุนแรงแล้วก็เร็วมากๆ เปลี่ยนวิหารแห่งความฝันให้กลายเป็นเตาเผาได้ในพริบตาเดียว แล้วเขาก็ว่ากันว่านะ วิญญาณของคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์พวกนั้นน่ะ หลายคนยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำพวกเขายังคงนั่งรออยู่ที่เดิม รอให้หนังฉายต่อไป ท่ามกลางซากปรักหักพังที่มันมอดไหม้ไปนานแล้ว พอเรารู้เบื้องหลังหมดแล้ว ทั้งเรื่องจิตวิทยาไสยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ คราวนี้แหละ เราจะมาเจาะลึกกันถึงตำนานหลอนๆ ตามจุดต่างๆ ในโรงหนังกัน เคยสงสัยกันไหมว่าในโรงหนังใหญ่ ๆ แบบนั้นน่ะ จุดไหนกันนะ ที่คนเขาว่ากันว่าเฮี้ยนที่สุด ถ้าพูดถึงเรื่องนี้เลยนะตำนานที่คลาสสิกสุดๆ เลยก็คือเรื่องเก้าอี้ต้องห้ามนี่แหละ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ สอง ความเชื่อหลักๆ เลย อย่างแรกคือเขาว่าเป็นที่นั่งของเจ้าที่ที่ต้องเว้นว่างไว้ให้ท่านดูหนังด้วย ส่วนความเชื่อที่สองนี่น่ากลัวกว่า เขาว่าเป็นเก้าอี้ที่เคยมีคนเสียชีวิตคาที่นั่ง วิญญาณของเขาเลยยังนั่งอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน แล้วนี่คือสิ่งที่คนที่เขาเคยเผลอไปนั่งทับ เล่าต่อต่อกันมานะ เขาบอกว่าจะรู้สึกเหมือนไม่ได้นั่งอยู่คนเดียวตลอดทั้งเรื่องเลย จะรู้สึกหนาววูบขึ้นมาแปลกๆ แล้วก็จะอึดอัด เหมือนมีคนมานั่งซ้อนทับอยู่บนตักเรา นอกจากในโรงหนังแล้ว ยังมีอีกที่หนึ่งที่เลื่องลือเนี่ยไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือห้องน้ำโดยเฉพาะห้องน้ำที่อยู่ตรงชั้นลอย ที่มันมักจะเป็นมุมอับๆ แล้วก็เงียบมากๆ เรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่เลยนะ จะมาจากพี่ๆพนักงานทำความสะอาดกะดึกที่ต้องอยู่กับความเงียบและความมืดคนเดียว พวกเขามักจะเจออะไรแปลกๆ แบบนี้เป็นประจำเลย จนบางคนบอกว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้ว และสุดท้ายเราจะไปปิดท้ายเรื่องราวกันที่มุมมองของคนคนหนึ่งที่เห็นภาพรวมของโรงหนังได้ทั้งหมดเลย นั่นก็คือ คนฉายหนัง เขาเล่าว่าในเวลาที่ต้องฉายหนังรอบดึกๆอะนะ แบบฉายแก้บน หรือฉายเช็คฟิล์มในโรงที่มันควรจะว่างเปล่า แสงสลัวๆที่มันสะท้อนจากจอลงไป จะทำให้คนฉายหนังที่มองลงมาจากห้องฉายเห็นว่า โรงหนังมันไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิด เชื่อกันว่า เงาพวกนั้นน่ะแหละ คือดวงวิญญาณของคนดูเก่าๆ ที่ยังผูกพันกับที่นี่ รวมถึงวิญญาณเร่ร่อนที่อาจจะแวะเวียนเข้ามาหาความบันเทิงในความมืดด้วย มันเลยเป็นเหมือนบทสรุปที่ มทั้งสวยงามแล้วก็น่าขนลุกในเวลาเดียวกันเลยนะ ว่าโรงหนังเนี่ยมันเป็นมากกว่าสถานที่ แต่เป็นจุดนัดพบระหว่างโลกของคนเป็นกับโลกของคนตาย โดยมีหนังเป็นสื่อกลาง เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย ก็อาจจะทำให้การเข้าไปดูหนังครั้งต่อไป ไม่ว่าจะโรงเก่าหรือโรงใหม่ มันอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกเลยก็ได้
ที่นั่งว่างๆข้างๆเรานั่นน่ะ แน่ใจเหรอว่ามันว่างเพราะไม่มีคนซื้อตั๋ว หรือว่าจริงๆแล้ว มันมีเจ้าของนั่งอยู่แล้วกันแน่